ก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้เราก็มาอยู่กับผม LD46 นะครับ วันนี้เราก็จะไปทริปทำบุญกันบริจาคของที่บ้านคำบอน นะ ไปกับเวฟพันนะ เราไม่มีรถ วันนี้เราก็จะไปกับกลุ่มบิ๊กไบค์ บ้านดุงนะกลุ่มจังไรเดอร์ วันนี้เราก็ สายละ ประมาณ เจ็ดโมงกว่าแล้ว เจ็ดโมงสี่สิบเขารวมตัว แปดโมง นะ แล้วก็ขี่ชิวๆไปนะไม่รีบนะ ไม่ไกลนะบ้านคำบอล ไปครับจังหวะนี้แซงขอแซงอนุญาตแซงนะครับ ผมรีบครับ ไปละครับ บรรยากาศที่ดีครับฝนเหมือนจะตกเลยครับ ตอนนี้เหมือนฝนจะตก ดูบรรยากาศ โอ้จะเปียกไหมหน่อย ดีอยู่นะเอาเสื้อกันฝนมา ไปครับ โอเคครับท่านผู้ชมวันนี้เราก็มาถึง บ้านดุงกันแล้วนะ ก็นัดรวมตัวกันที่ปตท กันปตทหนึ่งของบ้านดุง มันมีสองปตทนะบ้านดุง นี่มีหนึ่งอันนี้หนึ่ง อันนั้นสอง เออ นั่นแหละ อันนี้ก็บิ๊กมาร์ทนะ นะนั่นเปิดจัง ปั๊มมีหลายปั๊มเลยบ้านดุง เลือก เลือกเข้าดีๆล่ะ โอเคครับเราก็มาถึงกันละ ที่ปตท มีใครมาหรือยัง เนาะ ไหนเอ่ยอยู่ไหนกัน
You don't really want no smoke. You don't really want no smoke. No. You don't really want no smoke. You don't really want no smoke. No. Haters always do the least, but they always talking the most. You don't really want no smoke. You don't really want no smoke. No. You don't really want no smoke. You don't really want no smoke. No. You don't really want no smoke. You don't really want no smoke. No. Careful when saying my name. Please just stay in your lane. You don't really want no smoke. You don't really want no smoke. No. I'm a
ไม่กินเหล้าอยู่ร้านอยู่
เฮ้ยกับมาทุกอาทิตย์เลยแหละ มาเรียนสายอาชีพ
อ๋อได้ไรดิ
แน่น ไปกันเลยก็ได้ ไปครับไปครับ โอเคครับตอนนี้ ก็ตั้งขบวนแล้ว อืมถ่ายรูปกันนะ ท่อคู่นะ Z แปดร้อย โอเคครับเราก็เดินทางไปที่บ้าน คำบอนโนนสมโภชกันเลยนะ นี่นะบรรยากาศ เห็นไหมวะ บรรยากาศ ไม่รู้กี่คันนะ ไม่ได้นับ รอผมด้วยครับ ขี่เป็นแถวเดียวนะ ดูบรรยากาศ ข้างหลังมีสาม มี อาร์ สิบห้า มี Z เอ่อแปดร้อย ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ เอฟ ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ มีอะไรอีก Africa Twin ตัวเก่า ไม่ใช่ตัวนิว ไปรอผมด้วยครับ พวกพี่ๆแล้วไปขี่เร็วกัน แล้วก็มี X-Max นะครับ มีเวฟคันคันเดียวนะ ซีซีเล็กสุด ไปพี่ให้เขาไปก่อน ใจเย็นนะอย่าตำดักผมนะ รถมา ขออนุญาตแซง ขออนุญาตแซง อืม บรรยากาศเหมือนฝนจะตก มันก็ตกไปแล้วล่ะ นั่นนั่นนั่น นั่น นั่นนั่นนั่น ไอ้ อืมอืมอืม สามยกสามยก ไป โอ้ลื่น ไปครับ โอ้ขี้ควาย <laughs> โอ้ยหินดีด หินดีดครับผม เดี๋ยวไม่ไม่รู้ แต่ที่รู้รู้ ไปนู่นก่อน เดี๋ยวค่อยมา ไปโรงเรียนก่อนนะ สาวทุกคน ไอ้ใจเย็น โอ้โอ้ยอืมเห็นดีด อย่าดีด ติดติดติด ไปกรอบ ท่อดังจัง ทำไมพี่ท่อดังจังครับ ใส่ เอส ซี ด้วยนะ <laughs> M slash คิดถึงอัน อาร์ สิบห้า ถูจัง โอ้ดังเกิน เอส ซี อืม ไปเลย นี่ มาไม่เยอะแต่มานะ อืม